โตโยต้าอินโนวา ผลิตภัณฑ์โอวัลติน Volume Filler Booster Serum จากยูเซอรีน
เรามาลุ้น
เรามาลุ้นกันต่อเลยครับว่ามีเสื้อทั้งหมดกี่ตัวครับกับน้องๆ6คน เอาละครับคุณเนมช่วย จะเป็นของใครครับทั้งสองตัวนี้
มี2ตัว ดังนั้นตอนนี้เข้ารอบก่อนเลยแน่นอน2คนงั้นขอเชิญครูซ่ากับครูฟ้าใสครูล็อตมาเลยครับ
เนื่องด้วยจำนวนเสื้อไม่พอต่อประชากรในทีมครับครูซ่าจะเป็นคนเลือก น้องสองคนที่จะได้ไปต่อสู่การเป็นซุปตาฟันน้ำนมครับ จะเป็นใคร กับน้องทั้ง6คน
ที่เข้ารอบ เชิญครูซ่าเลยครับ
ครูซ่าจะนำมือไปแตะไหล่ใครนะครับ แตะไหล่ทั้งสองข้างแปลว่าน้องคนนั้นได้เข้ารอบครับ น้องเจสสิก้าว่าที่ซุปตาเด็กคนต่อไป ป้ายไฟอลังการมากเลยครับเจสสิก้า
ยังเหลือ
เหลืออีกหนึ่งคนครับ
นะครับที่จะได้เข้ารอบต่อไปเชิญครูซ่าเลยครับ
ตอนนี้ยืนเรียงตามลำดับความสวยหรือความสูงครับเนี่ย แล้วก็น้องพีทว่าที่ซุปตาเด็กคนต่อไป ยินดีด้วยกับน้องพีทนะครับส่วนที่เหลือทั้ง4ไม่ต้องเสียใจนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันและกันในการสู้รอบต่อไปครับ สุดยอดมากครับเจสสิก้าแล้วก็น้องพีทครับ
โชว์ต่อไปของเรานะครับเป็นสองหนุ่มสองสไตล์ที่จะทำให้ใจละลายกันตั้งแต่รุ่นเด็กยันรุ่นป้าเลยทีเดียวถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือกับน้องบาสเตียนแล้วก็น้องลุกครับผม
ผมชื่อเซบาสเตียนครับ
ชื่อลุคครับ มาโชว์เพลง
I Need Somebody
คิดว่าใครหล่อกว่ากัน
ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะ
แล้วใครเต้นเก่งกว่ากัน
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ แล้วรู้ไหมว่าจะผ่านเข้ารอบไหม
รู้อ่ะ
ผ่านไม่ผ่านครับสรุป
ผ่าน
ผ่านใช่ไหม
หนุ่มน้อยหล่อใสขวัญใจไม่ยกพร้อมไหมครับ
แล้วสองคนจะเต้นให้คนใจละลายเลยครับ
มาดูสองหนุ่มบอยแบนด์ครับ ยังกับดาราเกาหลีครับ
เช้าลืมตาขึ้นมาก็เจอแต่เรื่องเดิมๆก็ไม่มีใครมาเติมชีวิตให้เป็นเรื่องใหม่ ออกไปที่อื่นเจอใครมากมายหันมองไปถึงใดก็เจอแต่คนรักกัน แล้วทำไมตัวเราถึงยังไม่เห็นมีใคร แล้วต้องทนเดียวดายในใจเอาไว้ทำไม ไม่ได้ใช้งานไม่ได้รักใครไม่มีกำลังใจที่ไหน เลยอยากมีคนอยู่ข้างกายสบตากันให้หัวใจมันเต้นแร ง เก็บไว้คิดถึงกันเก็บไว้คิดถึงกัน Love I need somebody love อยากขอสักคนเพื่อ love ให้หัวใจไม่ว่างงานมีคนให้รักกันมีคืนวันที่ดีด้วย love I need somebody love อยากขอสักคนเพื่อ love ให้หัวใจได้รักใครมีบางคนที่แค่คนที่มีรักแท้คือใครจะดูแลอย่างดีถ้าเจอใครคนนั้น จะคอยเป็นห่วงกัน ไม่ทิ้งกัน ไปไหน I need somebody love อยากขอสักคนเพื่อ love ให้หัวใจไม่ว่างงานมีคนให้รักกันมีคืนวันที่ดีด้วย love I need somebody love อยากขอสักคนเพื่อ love ให้หัวใจได้รักใครมีบางคนที่แค่คนที่มีรักแท้คือใครคนที่โทรผิดมาเมื่อวานตอนเช้าคนที่นั่งกินข้าวติดกันเมื่อคืนคนที่ยิ้มให้กันตรงหน้าปากซอยใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า Love
แม่ถ้าผมหล่อได้สักระดับตะตุ่มน้องเขาก็คงดีนะครับหล่อขั้นเทพจริงๆครับทั้งสองคน
ขอลายเซ็นไว้ก่อนเลยครับผมเดี๋ยวโตขึ้นแล้วไม่ทักพี่แอะแห่มา สุดยอดอ่ะเป็นไงครับพี่เลี้ยง
หล่อมากนะครับทั้งคู่คือรู้สึกว่ามีความคูลอยู่ในตัวเองทั้งคู่ครับมีความเท่อยู่ในตัวเองทั้งคู่
พี่เลี้ยงโตทำไม่ได้แต่เรามีพี่เลี้ยงที่อยากจะมาสู้ครับผมแม่คุณมา
ครับเชิญ ไหนไหนไหน
หลังจากดูพระเอกเต้นกันไปแล้วครับมาดูความฮากันต่อเลยครับ
เขายังอยากแก้ตัวอยู่ มา เอ้า
นี่หล่อระดับพระเอกอีกเหมือนกันครับ แต่วันนี้กลายมาเป็นเพื่อนพระเอกเลยครับผม
โตครับเชิญครับผม
พร้อมครับโจชัวเฮเดน
ยอม
แม่ขนาดเต้นอย่างนี้ยังหล่อเลยครับ
ยอม
ขนาดเต้นเพลงอย่างนี้ยังหล่อเลยฮะ
มีเพลงมันกว่านี้อีกไหม มีอีกไหมคุณครูครับเป็นไงครับ
เรื่องหล่อคงเป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้ครูว่านะแล้วมันก็บางทีมันด้วยความหล่อเนี่ยมันก็เลยมีเสน่ห์โปรยปลายตลอดเวลาให้เรารับรู้รู้สึกได้อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ ก้าวไปเป็นศิลปินได้เชื่อว่าพัฒนาได้แน่นอน
โอเคทีมงานครับเอาเสื้อคลุม Kidzaaa เข้ามาเลยครับผม
มาแล้วครับเสื้อคลุม Kidzaaa ที่ไม่เคยมีจำนวนเสื้อเพียงพอต่อนักแสดงบนเวทีสักครั้งเดียว
ขอให้ในนี้มีเสื้อ2ตัว นะครับ
ต้องมี2ตัวนะครับเห็นบนเวที4คนนั้นโจชัวกับเฮเดนก็ขึ้นมาช่วยเชียร์ครับ2ตัวครับ ต้องมี2ตัว แล้วก็ ตัวเดียวครับคุณเนนช่วยเสื้อตัวนี้เป็นของใครเรามาลุ้นกันครับ